สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคมชาญอุไรวิราชครับ ชื่อเล่นชื่อคูณ อายุ สิบเอ็ด ปี เป็นคนอยุธยาครับ ผมชอบวาดรูปครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ครับ ผมเลี้ยงเต่ากับนกครับ บางครั้งนกก็แกล้งเต่านะครับ
แกล้งยังไงอ่ะ
กัดขาครับ เต่าวิ่งเลยครับ เคยทำดีเหรอครับ ก็ เยอะเลยครับ ช่วยจิ้งจกอะครับ มันไปติดลูกกลิ้งที่มันเอาไว้เก็บฝุ่นนะครับ มันติดแบบนั้นกางแขนติดเลยครับ พ่อก็เลยใช้คีบค่อยๆหยิบช่วยกางแขนเขาไม่ให้เขาดิ้น ผมก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกับผมในบวชครั้งนี้ด้วยนะครับ
ร่วมเรียนรู้พระพุทธศาสนาไปกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า ทาง True Visions HD หนึ่งหนึ่งเก้า สามสามสาม และแอป True ID.